สมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนหรือ CAAM ระบุว่าตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา มีการผลิตรถยนต์ในจีนสูงถึง 13 ล้าน8แสนคัน เพิ่มขึ้น 4.9% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยยอดขายรถยนต์เพิ่มขึ้น 6.1% เป็น 14 ล้านคัน มีการผลิตรถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV 4 ล้าน9แสนคัน เพิ่มขึ้น 30.1% เมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่เพิ่มขึ้น 32% เมื่อเทียบกับปีก่อน เป็น 4 ล้าน9แสนคัน โดยรถยนต์พลังงานใหม่มีส่วนแบ่งการตลาดในจีนสูงถึง 35.2% ส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแบรนด์จีนเพิ่มขึ้นเป็น 61.9% เพิ่มขึ้น 8.8% รองเลขาธิการ
截止到今年6 月底，国产新能源汽车累计产销量超过了3000 万辆，
CAAM กล่าวว่า ยอดการผลิตและยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ในประเทศจีน
汽车出口快速增长，
มีจำนวนเกินกว่า 30 ล้านคัน
为拉动市场整体增长贡献显著。
การส่งออกรถยนต์เติบโตอย่างรวดเร็วกระตุ้นการเติบโตของตลาดโดยรวม
中国品牌乘用车市场份额超60%，
ขณะที่ส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแบรนด์จีนเกิน
实现向上突破。
60% ถือว่าเติบโตอย่างรวดเร็ว CAAM ระบุว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นโยบายพิเศษเช่นการส่งเสริมการค้าและการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานในชนบทจะช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์จะแข่งขันกันพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น